สอนการใช้งานแอป Ling นะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่แอปของ โทรศัพท์นะครับ จะมีเป็นรูปลิงนะ LING ลิง นะครับ เพื่ออะไรเพื่อแอปตัวนี้จะเป็นแอปสำหรับ ช่วยให้ชาวเกษตรกร ชาวสวน ชาวนานะครับ เริ่มต้นก็มาที่ เริ่มใช้งานแอปนะครับ ไปที่วัดที่นะครับ ตรงนี้เป็นรูปคนถือ โทรศัพท์อยู่หาพิกัด นะครับแล้วขยายภาพออกมา เพื่อดูพื้นที่ อันนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นการวัดในขนาดที่เล็กหน่อยนะครับ การวัดนี่เราก็ต้องดูด้วยว่า พื้นที่ของเรารูปเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม คางหมู นะเริ่มตามหมุดนะครับวัดว่าตำแหน่งหมุดของเราอยู่ไหน เบื้องต้นตรงนี้หมุดเราก็จะอยู่ตรงสีฟ้านะครับกลมๆตรงนี้เราก็กดที่รูป มาร์กตำแหน่งคล้ายๆกับ โฟกัสนะครับ วงกลมแล้วก็มีจุด แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไป นะครับ แล้วก็กดไปที่ แกน x แกน y ก็จะได้ค่าตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็บันทึกภาพเก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วสามารถถ่ายรูปได้นะ กดเป็นรูปกล้องถ่ายรูปตรงด้านล่างที่มี ใกล้ๆคำว่าลิงนะ เพื่ออะไร เพื่อบันทึกรูปภาพตำแหน่งนี้นะครับ ว่าปัจจุบันนี้ภาพเป็นแบบไหนนะครับ เข้าใจกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปตำแหน่งที่2นะครับ เพื่อหาจุด mark ตำแหน่งต่อไปนะครับ แล้วก็ได้แล้วตำแหน่งแล้วก็กดที่โฟกัส mark ตำแหน่งนะครับ จะขึ้นเครื่องหมายสีส้ม ครับ ขยายภาพขึ้นมานะครับ จะได้ตำแหน่งที่2นะครับ ได้ตำแหน่งใหม่ปุ๊บ แล้วก็กด mark ปุ๊บ เครื่องหมายสีฟ้านี่ขึ้นนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ จะได้ตำแหน่งที่2แล้ว บันทึกภาพเก็บไว้นะครับ แกน x แกน y ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินตามหาตำแหน่ง ที่3นะครับ ของหมุดที่เราจะทำการวัดไปนี้นะครับ ดูตรงจุดสีฟ้าเห็นไหมครับ จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ หน้ากล้องเราหันไปทางไหนหมุนนั้น นะครับ พอในตำแหน่งปุ๊บ กดที่เครื่องหมายโฟกัส สีฟ้านะครับ จะได้เป็นรูป mark ตำแหน่งที่3 จะสัญลักษณ์สีส้มขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว นะครับ แล้วก็ mark ตำแหน่ง x y ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ แกน x แกน y จุดตำแหน่งที่3 ต่อมาก็ไปที่ตำแหน่งที่4นะครับ ตรงนี้เราจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ การถ่ายรูปทำยังไงนะ แตะที่หน้าจอเขียนชื่อ ข้อมูลของเราจะใส่ชื่อ ไร่อะไรนะครับ ชื่อแปลงโฉนดใส่ได้หมด นะครับ หรือจะต่อเพิ่มรายละเอียดลงไปก็ได้นะ
ต้องเอาคันนี้ไปไล่อ่ะ
อันไหนนะแม่
เอาคัน ที่พ่อขับเนี่ยไป
อ๋อของพ่อน่ะเหรอ
เราไปไล่อัน
ก็จะได้รูปภาพนะครับ เป็นมาร์คสามเหลี่ยมสีส้ม แล้วก็บันทึกเก็บไว้ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ตัวหมายลูกศรย้อนกลับมาตำแหน่งที่4นะครับ เดิน นี่ก็เดินหาตำแหน่ง แล้วก็กดที่โฟกัสนะครับ เพื่อหา mark ใหม่ อันนี้ผมเดินหาจุดนะครับ เพื่อให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ ก็ได้ตำแหน่งนะครับ ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้ชัดเจนนิดนึง ในกรณีที่หลักหมุดไม่มีนะครับ หมุดไม่มีก็ต้องเดิน mark ตำแหน่งนะครับ ให้มันได้เหมือนลักษณะของโฉนด ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถกดซูมเข้าซูมออกเพื่อให้ดูได้ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ หมุน แล้วก็มุมมาขยาย เพื่ออะไรเพื่อให้จุดสีฟ้าเนี่ยมันอยู่ตรงกึ่งกลางของโฟกัส นะครับ ในตำแหน่งที่4แล้วนะครับ แล้วกด mark นะครับ mark ตำแหน่ง บันทึกภาพ จะได้แกน x แกน y นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ตำแหน่งที่4นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม กดหาแกน x แกน y ก็จะได้พิกัดแล้ว ก็ บันทึกรูปภาพไว้นะครับ เมื่อกี้รู้สึกน่าจะยังไม่ได้กดบวกเลยไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ ใส่ชื่อไปนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้ว แล้วก็กดบันทึกหารูป มุมที่เราต้องการเซฟรูป นะครับ ต่อมานะครับ ก็หาพิกัดตรงกลางนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ใส่รายละเอียดข้อมูลไปนะครับ
เพื่อน
เนี่ยตำแหน่งตรงกลางนี้เราก็มาร์ก จุดไว้เพื่อจะบอกพิกัดตรงกลาง แล้วก็บันทึกเก็บใส่ข้อมูลรายละเอียดชื่อแปลง
เวลา
นะครับจะใส่โฉนดอะไรนะครับ
เธอได้ไปเที่ยวบ้างนะ ถ้าไม่สบายก็ ถ้าเราแบบสมัยไม่มีสมัยไหน สมัยเอาไหนก็สมัยแบบ แต่
ก็ขอจบ
ที่นอก
ตัวอย่าง
ค่าเทอมก็คือคนละ
ในการใช้แอปพลิเคชัน
ทั้งปีก็คือละแสนกว่า ค่าเทอมปีคือสองแสน
Ling นะครับเพื่อใช้สำหรับการเกษตรนะครับ
ก็
หาพิกัดหมุด
พยายามให้เขาจ่ายด้วยพ่อแม่
โอเค ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ